สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่เรื่องของบล็อกเกอร์นะครับ แต่ก็จะเป็นในเรื่องของ Google Site นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปสอน Google Site เนี่ย จะเป็นแบบ classic นะครับ แบบเก่า ซึ่งผมก็ได้ทำสอนไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีการอัปเดตใหม่จากทางของ Google นะครับ ก็คือว่ามีการแจ้งเตือนมานะครับ บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่า ยกเลิก Google Site แบบ classic หรือแบบเก่าเนี่ยออกนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำเป็น Google Site แบบใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากมายนะครับ เป็นการลากวางลากวางนะครับ ก็เลยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ไม่ต้องใช้ทักษะการเขียน Program อะไรมากมายประมาณนี้ครับ ก็เลยประกาศบอกว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลง แล้วก็หรืออาจจะดาวน์โหลด Website หรือทำอะไรก็ได้ <laughs> แล้วแต่คุณตามที่คุณต้องการนะครับ ก็คือเอ่อเขาจะเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ก็มีจดหมายส่งมา เขาบอกว่าในปี สองพันสิบหก นะครับ ได้มีการเปิดตัว Google Site นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือเขาเป็น Google Site แบบใหม่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ต้องมีทักษะการเขียน Program ก็ก็จริงครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปเข้าแบบใช้โค้ดอะไรมากมายครับ ก็คือลากวางเลย แต่การปรับเปลี่ยนก็ค่อนข้างที่จะฟิกนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อดีของ Google Site แบบใหม่เนี่ยก็คือมีการแก้ไขแบบเรียลไทม์ได้ด้วย พูดง่ายๆก็เหมือนกับสร้างสองคนอย่างเงี้ยได้ มันก็จะปรับเปลี่ยนทันทีเลยอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเราได้ประกาศว่าจะแทนที่ไซต์แบบเดิม ซึ่งเรียกว่าแบบ classic เนี่ยเอาออกนะครับ ด้วยผลิตด้วยด้วยผลิตภัณฑ์ Google Site แบบใหม่นะครับ ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ เราได้แชร์รายละเอียดเกี่ยวกับนี้นี่ไปแล้ว เออเนี่ยแหละ ก็คือสิ่งที่ต้องทำนะครับ ย้ายข้อมูลวันนี้นะครับ ย้ายออกไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะครับ ก็ให้เริ่มก่อนนะครับ เริ่มก่อนวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็มีลิงก์บอกรายละเอียดนะครับ ซึ่งลิงก์นี้นะครับ ก็จะเป็น เอ้ย ไม่ใช่สิ เมลนี้นะครับ จะเป็น เอ่อ เมลที่ส่งให้กับผู้ใช้งานทุกคนนะครับ นะ เพื่อแจ้งเตือนก่อนที่จะปิดถาวรนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่อยากทำอะไรคุณก็ออกนะครับ ทีนี้ผมทำไปสอนผมทำสอนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็คือเข้าไปในหน้า Google ปกติเนาะแล้วก็ search หา Google Site นะครับ แล้วเราก็ Sign in ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเราต้องใช้เป็นบัญชีของ Google นะครับ ก็คือ Gmail นะทำการล็อกอินหรือสมัครใช้งานไปนะครับ ตรงนี้ถ้าสมัครแล้วเมื่อคลิกเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือหน้า Google Site แบบใหม่นะครับ หน้า Google Site แบบใหม่นะ ส่วนตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าเนี่ยมุมซ้ายเนี่ยกลับไปที่ไซต์แบบ classic นั่นคือไซต์แบบเดิมนะครับนะอันนี้ที่เขาทำเป็นหน้าแรกขึ้นมาเพื่อที่จะอยากให้คนมาใช้แบบใหม่มากกว่าแบบ classic นะครับเขาก็เลยทำให้เป็นหน้า Index แบบนี้ เสร็จแล้วก็เราก็ไปไซต์แบบ classic แบบเดิม ของผมสร้างไว้ตอนนี้ก็คือ นานแล้วแหละ เอาเอาเอาไว้สอนเด็กนักเรียน <laughs> ตั้งแต่สมัยผมเรียนนะครับ ก็คือเอ่อเป็น iTeacher Cafe เหมือนกับสอนสร้างนั่นแหละ ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็คือตรงนี้คลิกเข้าไป ก็จะเด้งหน้าหน้าใหม่ขึ้นมา อันนี้คือหน้าที่ผมสาธิตนะครับ วิธีการจัด Layout นะครับ แทรกภาพอะไรนะครับ อันนี้เป็นแถบ slide bar นี่แบบนี้นะครับ มีหลายหน้าหลายเมนูแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของ Google Site แบบแบบเดิมแบบเก่าเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะแก้ไขได้เยอะมากกว่าแบบใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีมีมี interface ที่แบบเอ่อคล้ายๆ feel ของคนเขียนเว็บจริงๆอะครับเอ่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เขาก็จะมีการเลิกละเลิกก็คือไม่ให้มีการใช้งานแล้วนะครับ ก็คือต้องไปทำการย้ายนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้จาก Google Site นะครับ อันนี้ใช้สอนนักเรียนม ห้า นะครับ ใช้สอนนักเรียนม ห้า เนี่ยก็จะมีเป็นสอนเป็นรายละเอียดอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็เป็นพื้นฐานพอเป็น guideline ที่ให้สร้างได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับทำเว็บไซต์ที่เป็น Google Site แบบแบบใหม่นะครับ ถ้ามีเวลาเนาะ ช่วงนี้ก็ทั้งบล็อกเกอร์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะงานรัดตัวนิดนึงนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของการอัปเดตข่าวสารเรื่องของ Google Site ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนการสร้างหรือยังไม่สร้างอย่างนี้นะครับของ Google Site แบบใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมมาอัปเดตในชุมชนแล้วกัน <laughs> ก็รอดูว่าหรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้สอนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้นะครับ มาคุยกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ